เอาสดๆร้อนๆจากที่ประชุมสบสนะครับ สรุปมาแล้วโครงการคนละครึ่งนะครับ ก็รวมแล้วนะครับเฟสที่2เนี่ย ให้กับคนใหม่ 5 ล้านคน คนเก่า 10 ล้านคนนะครับ รวมแล้ว 15 ล้านคน คนใหม่ครับจะเริ่มลงทะเบียนได้ ในส่วนของ 5 ล้านคนนะ คนใหม่นะ 16 ธันวาคมคุณลงทะเบียนได้ วงเงินที่คุณได้ก็คือ 3,500 บาทนะครับ ยินดีด้วยระยะเวลาก็คือ 1 มกราถึงมีนาคมนะครับสำหรับคนเก่า คนเก่านี่คือได้ต่ออัตโนมัตินะครับ เฟส1ไปเฟส2เลย โดยที่คุณไม่ต้องใช้เงินให้ครบ 3,000 บาทนะครับ ย้ำครับ คุณไม่ต้องใช้เงินให้ครบ 3,000 บาท ที่จะหมดในเฟส1นะครับ เงินมันอัตโนมัติต่อเนื่อง แต่ว่าคนเก่าเนี่ยพอเงินมันอัตโนมัติแล้ว มิฉะนั้นแล้วตั้งแต่งวดต่อไปเนี่ยในเฟสที่ 2 คุณจะได้ 500 บาท รวมแล้ว 3,500 บาท เทียบเท่ากับคนใหม่นะครับ ยินดีด้วยนะครับ